เจ้าหกพันหกฮะ กระเพาะเสี่ยหนุ่มครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมฟูโซบอดินครับวันนี้จะพาพี่น้องครับมาเที่ยวชมครับกับทีมงานซับแม่พยุงครับพี่น้อง มากันสองคันครับกับทีมงานนี้ฮะผมเคยทำคลิป ลงไปทิ้งแล้วเดี๋ยววันนี้เสี่ยหนุ่มแกยอดใหม่พี่น้องรอบสองเดี๋ยวไปชมความเร็วแรงเลยฮะว่าจะแรงขนาดไหนพี่น้อง ก็วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวชมครับกับเจ้าหกพันหกพี่น้องเป็นกระเพาะหยอดฮะ ว่าวันนี้เสี่ยหนุ่มแกลงมือไถเองเลยฮะพี่น้อง ไถเร็วซะด้วยฮะรู้สึกว่าจะเป็นรอบสองแล้วหรือเปล่าฮะ อย่างงี้ก็พักเดียวแล้วนะพี่น้อง ก็เป็นกระเพาะหยอดครับอันนี้จะเป็นฝีมือของเสี่ยหนุ่มเองฮะ พอดีว่าแก ทำเองแล้วพี่น้องเป็นสามกระเพาะฮะ ก็คืออันนี้แกจะเป็นกระเพาะหยอดลักษณะคล้ายๆข้าวดำครับพี่น้อง จะไม่ใช่กระเพาะแบบว่าหวานนะครับ อันนี้ลงรอบอะไรแล้วเสี่ยหนุ่มรอบสองแล้ว
ฮะ
หวานครั้งแรกแล้วรอบสองเนี่ย
สอง
รอบสองแล้วอันนี้ลงข้าวอะไรมะลิ
มะลิ
มะลิร้อยห้าพี่น้อง นี่ฮะ อันนี้จะเป็นฝีมือของเสี่ยหนุ่มเองนะฮะใช่ไหม อันนี้เสีย ฝีมือเสี่ยหนุ่ม ทำเองครับพี่น้อง ก็ใช้ได้ผลครับ ถ้ามีฝีมือฮะก็ไม่ต้องไป ลงทุนซื้อมากมายครับพี่น้องซื้อเหล็กมาทำเองฮะลดต้นทุนไปเยอะเลย ก็วันนี้เสี่ยหนุ่มแกลงมือขับเองเลยครับปกติภรรยาเสี่ยหนุ่มขับวันนี้ไม่ได้โชว์ฝีมือเลยเจ๊อะ ไม่ให้เจ๊โชว์ฝีมือบ้างอะ ไปชมฮะว่าจะแรงขนาดไหนครับพี่น้องวันนี้ แต่เสี่ยหนุ่มแกวิ่งฉิวเลยฮะ จะตามแกทันหรือเปล่าครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็น ปั๊มแบนนะพี่น้องเร่งในฮะ ใบมีดดันหน้าเจ็ดฟุตนะ ดินค่อนข้างซุยนะพี่น้องถ้าจะเราจะทำ จะหยอดอย่างนี้มันจะต้องเป็นดินที่ว่า ไถสักสองรอบพี่น้องถึงจะดีฮะแต่ว่านี่มัน ข้าวยังไม่ทันขึ้นเลยครับมันขึ้นมาแล้วแล้วข้าวไม่เสมอครับ เกิดจากภัยแล้งครับพี่น้อง เดี๋ยว ไวๆนี้เดี๋ยวป่าเอ็นแกจะมาโชว์ผลงานให้เพื่อนๆได้ชมนี่ครับ พอดีว่าอันนี้นะเสี่ยหนุ่มเดี๋ยว แปลงข้างๆนี่ฮะเดี๋ยวป่าเอ็นแกจะมาลงครับอีตัวแปลงนี้ก็ห้าสิบไร่ห้าสิบกว่าไร่ฮะ เดี๋ยวผมจะพยายามมาเก็บภาพตั้งแต่แกลงเลย เพราะว่าบางคนเขา ว่า ไถเร็วเกินนะฮะ ก็เดี๋ยวรอชมครับว่าความเร็วของป๋าเอ็นจะเร็วขนาดไหนครับ แต่มันก็ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ ห้าสิบไร่แกก็วันเดียวก็เสร็จครับพี่น้อง จะช้าจะไวก็อยู่ที่ผืนนาด้วยครับพี่น้องถ้าว่านาล็อกใหญ่ครับ ก็พักเดียวก็เสร็จฮะ ลงเช้าเช้า แต่ว่าไถถ้าเป็นไถหว่านเป็นกระเพาะหว่านมันก็จะไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องเข้าลึกนะพี่น้อง เข้าไปสัก ครึ่งฝ่ามือเรานี่ก็พอแล้วครับ ปรับผลานให้ พอดีเข้าพร้อมกันเจ็ดลูกครับพี่น้อง แต่นี่ก็ไวนะพี่น้องเสี่ยหนุ่มแก เล่นมาครึ่งล็อกแล้วฮะ ส่วนอีกคันนึงก็ เจ้าหกพันหกเหมือนกันครับไถอยู่ฝั่งโน้นพี่น้อง อ่าที่ผมทำคลิปลงไปฮะที่ว่าภรรยาเสี่ยหนุ่มฮะวันนี้เจ๊แกไม่ได้ลงมือครับวันนี้ ให้เสี่ยหนุ่มแกลงมือโชว์ฮะ ไหวนะพี่น้องเป็นกระเพาะหยอดเหมือนเหมือนของผู้ใหญ่ไพศาลนะฮะ เราทำเองได้ก็ ประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยครับพี่น้อง เร็วนะพี่น้องเนี่ย ไวครับไว ใช้ได้เลย ก็คือว่าต้องคอยสังเกตด้วยนะพี่น้องว่าจะมีข้าวออกหรือเปล่าครับ นี่ฮะ เดี๋ยวหาคุยหาเม็ดข้าวกัน เราก็เข้าเข้าลึกเหมือนกันนะพี่น้องหยอดลึกเหมือนกันนะเพราะว่าดินมัน ลักษณะดินมันซุยเลยครับพี่น้องนี่ฮะ นี่ครับเม็ดข้าวนะพี่น้อง ก็คือจะหยอดไป เหมือนข้าวดำเลยครับ ไปแล้วฮะเสี่ยหนุ่มไปเติมข้าวแล้ว ใส่ข้าวได้กี่ถังเนี่ยเสี่ยหนุ่มวันนี้
ประมาณหกถัง
ประมาณหกถัง
หกถังเจ็ดถังอะไร
แต่มันสามกระเพาะนะพี่น้อง
ครับ
มีกระเพาะไหนมันหมดแล้วมั้ง
นี่ไงพอนี่หมดแล้ว
อันนี้เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเห็นหมดแล้ว
มันจะเป็นเป็นเป็นลักษณะเหมือนจานหยอดนะครับ มันจะเป็นเหมือนกระเพาะหยอดกระโพดเลยพี่น้อง อ๋อ นี่ฮะ จานก็ เขาเรียกว่าจานขนาดเท่าไหร่นะเนี่ยสิหนุ่ม
สี่หมุนครึ่ง
สี่หุ่นครึ่ง ถ้าเราจะให้ออกเยอะล่ะ
ก็ขยายรูไป
ขยายรูมันใหญ่ขึ้น นี่ฮะคันข้างๆก็ แปรไว้รอครับพี่น้อง รอรถหยอดอย่างเดียว พักเดียวครับอย่างงี้มาสองคัน
ฝนก็จะมาแค่พักเดียวเลย
วันนี้เจไม่ได้โชว์ฝีมือแล้วพี่น้องพี่น้องไม่ได้ชมเลยครับวันนี้ คันนู้นใครขับไอ้เบิร์ดขับ ก็เป็นข้าวมะลิร้อยห้านะพี่น้อง กระเพาะนั่นก็ได้เป็นกระแป๋งเลยนะพี่น้องเป็นกระแป๋งน้ำมันเครื่องนะฮะได้อยู่เนี่ย
มันเยอะอยู่ทางนี้นี่
อ่ะทำไมถึงใหญ่กว่าเขาละอุ้ยทำไมถึงใหญ่กว่าเขาลูกเนี้ย
เอา เอาไว้สแปร์เวลาวิ่งไปไกลไม่ต้องกลับตัวเปล่าไง
โอ้
ถ้าตักที่ใส่ใส่นี่ใส่นี่กลับได้ไม่ต้องวิ่งตัวเปล่า
เราเราเอาให้มันใหญ่เท่ากันไม่ได้ไง
หนัก
หนัก
แต่มันจะไปกดเยอะเพราะกดเยอะมันก็จะเข้าลึกเลย
อ้าวมันมีลูกหน้าด้วยเหรอ
ไม่มี
อย่างของผู้ใหญ่สั่นเขามีไหม
ไม่มี
อย่างนี้มาทำไงเราเรามันกดช่วยกดดินไปก่อนเงี้ยมอบไปก่อนอะไรเงี้ย
ตีดินก้อน ดินที่เป็นก้อนๆอ่ะไอ้เนี่ยมันจะไปตีก่อนตีให้แตก
อืม นี่นะพี่น้องเสี่ยหนุ่มแกจะมีตัวมอบข้างหน้าอีกตัวนะฮะ แล้วก็ตัวท้ายอีกตัวนะครับ ก็ไม่ต้องพลาดตามตูดแล้ว เนื้องานก็ออกมาเสมอดีครับพี่น้อง มาชมกันต่อพี่น้องกับเจ้าหกพันหกฮะ กระเพาะเสี่ยหนุ่มครับ เดี๋ยวมาชมความแรงเงาจะแรงขนาดไหนพี่น้อง เลย มาชมด้านบนกันบ้างครับพี่น้อง อยู่ด้านล่างเบื่อแล้วฮะ อ๋อก็คือว่าลักษณะทำงานในรูปหน้าจะมอบดินก่อนนะพี่น้อง อ๋อหยอด อย่างนี้ข้าวออกเสมอดีนะพี่น้อง แล้วก็จะมีรูปดาวฮะคอยปั่นในจานหมุนนะตรงกลางพี่น้อง วิ่งแบบสบายสบายนะครับนิ่ม แบบนี้ถ้าเราวิ่งไวมันจะออกออกไวไหมไวไวเหมือนกันเนี้ย
อยู่ตามรอบสเตอร์อะ
เวลาเราหยอดหยอดยังไงแล้วเราเราไปวนหัวที่หลังเนี้ย
หยอดวนไปแล้วหัวเนี่ย ก็หยอดเรียงเข้ามาเรื่อย แล้วแต่ถนัด ที่ไปหมดอะซ้ายขวาแล้วแต่จะไป
มันได้หมดเลยเนาะซ้ายขวานะ
เออมันได้หมดไง
ไหวเหมือนกันนะพี่น้อง ขับเดี๋ยวก็เสร็จมาแบบนี้ สามสิบกว่าไร่ พอแล้วผมลงแล้วพี่ <laughs> ผมลงมาข้างล่างเสี่ยหนุ่มแกวิ่งไหวนะพี่น้อง เมื่อสักครู่ผมขึ้นไปข้างบนแล้วเหมือนแกไม่กล้าเหยียบฮะเพราะว่าผมนั่งอยู่ท้ายรถด้วย ผมถามแกสักครู่นี้ว่าถ้าเราขับไวมันก็จะออกไวนะพี่น้อง ก็คือว่ารอบมันจะมาตามสเตอร์นะ แต่ว่าถ้าเราไวจัดไวเกินบางทีข้าวมันก็จะ ไม่ออกรูนะพี่น้อง แต่ว่า เสี่ยหนุ่มแกจะทำเป็นตัว กดเม็ดนะพี่น้องอยู่ข้างหลังอีกทีนึงหลังจาน แต่บางเจ้าแกก็จะใช้ถ้าเป็นอย่างของป่าเอ็นแกจะใช้เป็นแปรงนะพี่น้อง ก็คือว่ามันจะไม่กดเม็ดข้าวแตกนะมันก็จะช่วยรีดข้าวลงรูได้ไวครับพี่น้อง ก็เป็นทริคฮะเทคนิคเล็กๆน้อยๆฮะจุดที่เรามองข้ามบางทีก็มีปัญหานะพี่น้องเวลาเราใช้งานอย่างเงี้ยฮะ ก็คือว่าถ้าเป็นกระเพาะหยอดแบบว่า เหมือนข้าวดำอย่างเงี้ยฮะ มันสามารถวิ่งซ้ายวิ่งขวาได้เลยนะเมื่อกี้ผมถามเสี่ยหนุ่มมาแล้ว ส่วนอีกคันนึง หกพันหก ฮะอยู่ฝั่งนู้นก็ที่ว่า ภรรยาเสี่ยหนุ่มขับฮะที่ว่ามีบางคนเขาว่าเสียงแปลกๆหรือเปล่าเมื่อกี้ผมถามเสี่ยหนุ่มแล้วแกว่า มันเป็นที่ก้านกระทุ้งนะพี่น้อง แกก็ยังไม่ได้ทำสักทียังใช้งานได้ดีอยู่ครับ แกก็เลยยังไม่ได้ทำ แหมเสียงท่อนี่ดังนิ่มดีจังนะพี่น้อง เสียงดังไพเราะฮะ ไปหน้านึงก็กว้างอยู่นะพี่น้อง <laughs> ควันดำเลยนะพี่น้อง เสี่ยหนุ่มแกก็เคี่ยนพอได้ฮะ วันนี้แกจ้างลูกน้องขับครับอีกคันหนึ่ง ภรรยาแกคอยคัดข้าวครับให้เสี่ยหนุ่มหยอด ไหวครับพี่น้อง วิ่งฉิวเลยฮะ ไปครับเดี๋ยวไปชมคันนู้นกันต่อพี่น้องกับเจ้าหกพันหกฮะทำการไถแปรรอเจ้า คันนี้ไปหยอดนะพี่น้องเดี๋ยวไปชมความแรงเลยฮะว่าจะแรงขนาดไหนพี่น้อง